ระหว่างตั้งครรภ์อยากให้ลูกฉลาดกันไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนถ้าตั้งท้องก็แสดงว่าเราพร้อมที่จะมีลูกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรามีลูกเราก็อยากให้ลูกในท้องของเราฉลาดใช่ไหมคะ ออกมาเป็นเด็กดีออกมาเป็นเด็กฉลาด เรียนรู้ได้ไวนะคะ ซึ่งความฉลาดของเด็กเนี่ยมันมาจากสามสิ่งนะคะ อันที่หนึ่งก็คือพันธุกรรม อันที่สองก็คือการดูแลระหว่างตั้งครรภ์ อันที่สามก็คือเมื่อคลอดออกมาแล้ว เราสามารถสร้างประสบการณ์และพัฒนาการให้เขาฉลาดได้นะคะ ถ้าได้ครบสามสิ่งนี้ลูกของคุณฉลาดแน่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกในเรื่องของวิธีการที่จะช่วยให้ลูกในท้องของเราฉลาดนะคะ ฉลาดมาตั้งแต่ในท้องออกมาก็ต้องฉลาดแน่ๆเลยค่ะ มีอยู่เจ็ดวิธีนะคะที่จะช่วยให้ลูกฉลาด วิธีที่หนึ่งก็คือรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนก็คือประเภทเนื้อสัตว์ คาร์โบไฮเดรตก็คือประเภทแป้ง แล้วก็ไขมันก็คืออาหารที่มีไขมันทั้งหลายทั้งจากพืชและจากสัตว์เลยนะคะ ถ้าเกลือแร่ก็จะได้มาจากผลไม้นะคะ แล้วก็วิตามินก็จะได้มาจากผักนะคะ เกลือแร่วิตามินก็เป็นผักผลไม้นะคะ สิ่งที่จะต้องเสริมก็คือให้กินปลาทะเลนะคะ โดยเฉพาะปลาทะเลสาหร่ายทะเล ยิ่งน้ำลึกก็ยิ่งดี เพราะว่าเขาบอกว่ามีสาร ดี เอช เอ นะคะ จะช่วยให้เซลล์สมองพัฒนาการได้ดีนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ อาร์ เอ นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ฉลาดเหมือนกันนะคะ มีอยู่ที่ไหนบ้าง ก็พบได้ในน้ำมันนะคะ มีน้ำมันพืช น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็พอจะหากินได้ใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือเราจะต้องรับประทานโฟลิกเป็นประจำนะคะ สำหรับหญิงตั้งครรภ์ก็ควรจะได้รับโฟลิกวันละสี่ร้อยไมโครกรัมนะคะ สี่ร้อยไมโครกรัมคือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือหนึ่งมิลลิกรัมจะมีพันไมโครกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูจาก ถ้าสมมติว่าเรากินยานะคะ เราก็ดูจากปริมาณมิลลิกรัมในยาเม็ดนั้นนะคะ ถ้าหนึ่งมิลลิกรัมก็คือมีพันไมโครกรัม ก็แสดงว่าเราก็กินประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก็ได้ห้าร้อยไมโครกรัมเลยนะคะ อันที่สามนะคะ คุณแม่ก็จะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟนะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะ รวมทั้งน้ำอัดลม รวมทั้งน้ำหวานด้วยนะคะ รวมทั้งไม่สูบบุหรี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ลูกฉลาดขึ้นเลยค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็คือถ้าเจ็บป่วยต้องไม่ซื้อยารับประทานเองนะคะ ถ้าหากว่าสงสัยก็ควรจะซื้อจากเภสัชกรหรือว่าจากหมอนะคะ ที่มีความรู้นะคะ ถ้าสงสัยว่าตัวเองเจ็บป่วยก็ควรจะรีบไปพบแพทย์นะคะ อันที่ห้านะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องมีอารมณ์ดีด้วยนะคะ การที่คุณแม่มีอารมณ์ดีลูกในท้องก็อารมณ์ดี แล้วก็เขาก็จะฉลาดด้วยนะคะ เซลล์สมองของเขาก็จะแตกหน่อแตกแขนงเยอะแยะเลย คุณแม่จะทำยังไงถึงจะอารมณ์ดี อย่างเช่นฟังเพลง ร้องเพลง หรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่คุณแม่เพลิดเพลิน ลูกในท้องก็จะเพลิดเพลินด้วยนะคะ อันที่หกนะคะ คุณแม่ก็จะต้องอ่านหนังสือที่ทำให้เพลิดเพลิน หรือว่าทำให้มีแนวคิดเชิงบวก ฝึกเล่านิทานให้ลูกฟัง โดยเฉพาะคนที่ท้องตั้งแต่อายุครรภ์ ยี่สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็คือ หก เดือนครึ่ง ลูกในท้องก็จะสามารถได้ยินเสียงของคุณแม่แล้ว การพูดคุยกับลูก คุยดีๆ คุยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ลูกก็จะรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็ลูกก็จะคุ้นเคยกับคุณแม่ แล้วลูกก็จะรู้สึกมีความสุขแบบนี้สมองเขาก็จะพัฒนาได้ดีนะคะ อันที่เจ็ดนะคะ คุณแม่ก็จะต้องลูบท้องนะคะ ลูบท้องเขาบอกว่าให้วนจากข้างล่างมาข้างบนนะคะ ก็คือวนในแนวนี้นะคะ วน ค่ะ ลูบท้องจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ การสัมผัสกับลูก ลูกก็รับรู้นะคะ ก็พูดคุยกับลูกไปด้วยนะคะ อย่างเช่น ลูกคะ หนูคะ หนูอยู่ในท้องเป็นยังไงบ้าง แม่รักลูกนะ วันนี้แม่จะพาทำนู่นทำนี่ ก็พูดคุยกันนะคะ แล้วก็การที่เราลูบสัมผัสลูกก็จะรู้สึกอบอุ่น สร้างความผูกพันระหว่างแม่กับลูก คุณพ่อจะช่วยลูบบ้างก็ได้นะคะ ลูกได้รับการสัมผัส เขาก็จะตื่นเต้น แล้วก็เซลล์สมองของเขาก็จะแตกหน่อเจริญดีนะคะ ถ้ายิ่งมีเซลล์สมองเยอะ ความฉลาดก็ยิ่งเยอะค่ะ ทำได้ไหมคะ เพียงเจ็ดข้อเท่านี้นะคะ ลูกของคุณก็จะฉลาดมาตั้งแต่ในท้องเลย เดี๋ยวออกมาเราก็สร้างประสบการณ์ แล้วก็พัฒนาการให้ลูกมีประสบการณ์ที่ดี ลูกก็จะเรียนรู้ได้ไวนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ